มาบีอ๋อ นี่
อย่ามันปาดมือ
เต็มขู่ผูป้อ สบายดีสวัสดีสบายดียามแรงๆเนาะมาพบพ่อกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้สปูกะสิพาทุกคนลงห้วยอีกเลยเนาะ ลงไปยังกับบ่ฮู้เนาะไปลุ้นกันเลยเนาะทุกคนว่าสปูสิพาไปไสหรือว่าพาไปเฮ็ดหยังเนาะ ลุ้นเอานี่เลยเนาะก็ไปกับแม่คือเก่าเนาะทุกคนเลย อากาศก็อบอ้าวแห้งๆเนาะ ฝนก็คือสิตกกับบ่ตกเนาะ พู้นแหละ พ้อกันอยู่ห้วยเนาะทุกคนเนาะสปูก็ไปกับแม่นั่นแหละเนาะ ไปเด้อไปเด้อ ฮ้อนเอาแท้เอาว่าเนาะ อบอ้าวแฮงอีหลีเนาะ แม่สปูก็หาบคุเนาะทุกคน จักสิหาบไปใส่ก็บ่ฮู้เนาะ มาลุ้นกันว่า แม่สิพาไปทางใดเนาะ เดี๋ยวทุกคนอาจสิฮู้เองเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> นี่เข้าป่าเขาโดนนี่เลยเนาะบัดนี้ นี่ เขาโดนแล้วบัดนี้ มาฮอดห้วยแล้วเนาะทุกคนเนาะ พาไปจุดใดได้บัดนี้ พามายังยายนี่ จะพามายังเนี่ย
หาขุดกอย
<laughs> เพิ่นว่ามาหาขุดกอย โอ้ยก็เดี๋ยวว่าพามาหาหน่อไม้ก็ดีใจเนาะทุกคน แม่สะพูพามาขุดกอยเนาะสิเฮ็ดกอยกินเนาะ แซ่บบ่แม่ แซ่บอะไรเพิ่นว่า นี่เนาะเครือกอยของเฮาเนาะ เครือกอยที่จะขุดเนาะ เครือบักใหญ่เนาะทุกคนเนาะ มันมีน้ำพร้อมเนาะนี่นี่กอยใบกอยเนาะ สิมีแถวห้วยเนาะแถวห้วยแถวดงเนาะ แม่กำลังขุดเนาะ สมัยเมื่อก่อนเนาะอันอึดข้าวอึดน้ำเนาะ พากันกินกอยแทนข้าวเนาะทุกคนเอ้ยรุ่นเจ้าก็กินกอยบ่แม่
กินนะ
กินอะไร อึดข้าวปานนั้นอะไรก็กินกอยบ่
เอาไปกินได้ค่ะ
อิ่มอยู่บ่สักกินกอยบ่แม่
อ้าวกินข้าวนี่แหละไปกิน
<laughs> อิ่มแล้วคือกินข้าวพุ่นล่ะ แม่กำลังขุดอยู่กุนๆ เพราะว่ากอยนี่เป็นพืชที่พืชชนิดหนึ่งเนาะที่จัดอยู่ในตระกูลมันเนาะทุกคน
มันหัวใหญ่
มันหัวใหญ่ นี่ นี่ลักษณะของหัวกอยเนาะ สับแล้วจ้ะ มันก็สิเป็นหัวขาวๆหรือว่าหัวเหลืองๆเนาะ ถ้าเบิ่งเอารุ่นนำกันว่าสิได้ใหญ่ส่ำใดเนาะทุกคน นี่ได้แล้วทุกคน นี่เนาะ มันก็สิเป็นส่วนของหัวไผ่หัวลาวแต่แบบเป็นติ่งออกมาเนาะแม่ เป็นนี่เป็นกอยข้าวเหนียวหรือกอยข้าวเจ้านี่ บ่กอยข้าวเจ้าบ่
จ้า
กอยข้าวเจ้าสีมีลักษณะเนื้อมันจะเป็นสีเหลืองๆเนาะทุกคนเนาะ ว้ามีไงขึ้นมาเลย จู้ยยุงกับพ่อยุงเนาะยุงกับคอกินแน่กินแน่เลือดฮะนั่นทุกคน
มันดินออกให้ได้จ้ะ
ผู้ใดกาเห็ดเผื่อได้เด้อเนาะ กอยนี่เห็ดยากเลยทุกคนผู้ละ3-4มื้อ 4-5มื้อผู้ละจังสิได้กินกอยเนาะเพราะว่ามักลายมื้อเนาะทุกคนเลย
เฮ็ดเลยช่างให้เผื่อแล้ว
คันเห็ดกอยและสั่งเห็ดเผื่อเนาะมันเห็ดยากเนาะมันคันหนนะกอยเนาะ บ่ต้องสงสัยเนาะอันนี้ก็คือแบบคุกระทังที่จะมาใส่เนาะที่หาบแม่สปูหาบเข้ามาบ่ได้มาหาบมาตักน้ำหรอกเนาะ <laughs> มาใส่กอยนี่เนาะนี่ ก็ต้องไปว่าเอาขี้ดินเขา
ไม่ได้เยอะนะ
ยังก็แม่
พกพบไปเลย
เพิ่นก็ยังขุดกุนๆอยู่ได้ทุกคนเลย งามค่ะเลยเนาะ เบิ่งสิสั่นให้ขี้ดินออกก่อนทุกคน ก็กินสดๆบ่ได้เนาะต้องเฮ็ดข้ามมื้อข้ามวันรายมื้อรายวันจะกินได้กอยเนาะ มันมีพิษ
สามมือโอ้ย
คันเฮ็ดบ่ถูก เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดผิดสูตรก็มีโอกาสเบื่อเมาเนาะ
เนาะ
เมากอยสปูเคยเมาแล้วเธอหนึ่งโอ้เกือบตายปวดหากเนาะ อึบอึบสู้ๆอีแม่สู้ๆ <laughs> สู้ๆยายสู้ๆว่าซั่น ไง ขุดจังซี่เผื่อบ่ให้มันดับกระทมอีกก็เกิดอีกเนาะทุกคนเนาะบ่ตายง่ายๆเนาะ เ
ตายให้ได้พังไว้หัว
ป็นพืชล้มลุกเนาะสิเว้าง่ายๆกันนะ มาลงมือขุดกันเลยเนาะทุกคน ขุดนี่ก็ขุดย่ำออกอีกเนาะ เฟืองวางนี่ทุกคน ซับเลยนะ บ่ฮู้ว่าสิอยู่จุดใดเนาะทุกคน ขุดยากอะไร ซับเลยทุกคนเลย
บางก็กว้างแล้ว
บางกว้าง
ผูก ผ้าอยู่นอกเนาะ
นี่เนาะสะพูสิใส่กลยุทธ์นี่เนาะ
โอ้ยคนเอง
บ่ได้เนาะ มันยากมันยาก
เขือใหญ่ดีตัว
ตัวนั้นหาได้ ได้ทุกคนเนาะสิใส่กลยุทธ์นี่คือเก่าเนาะ
โจมขึ้นมา
จงขึ้นมา
เฮ้โจมขี้ดินค่ะเออ
ทุกคนใหญ่บ่เนี่ย มาบีอ๋อ นี่
เนี่ยมันปาดมือเจ้าเขาเลยลูก
เพิ่นว่าย่านเครือกอยปาดมือลูกสาวเพิ่น ทุกคนนี่ ใหญ่คักบ่ โอ้ยอย่ามันรุดออกได้แม่ สั่นขี้ดินออกเด้อนี่ มามาเอาเสียมซับดู ได้ติ โอ้ เก่งๆได้ซองหัวเนาะ พังไว้คือเก่าแล้วทุกคน
บดปลูกไว้ได้เลย
เจ้าเอามาปลูก เพิ่นเอามาปลูกไว้ ปลูกไว้จังซี่กับปีหน้าก็มาเอาอีกเนาะ
ปลูกไว้ในสวนเลยนี่
บ่ตายดอกใช่ไหม ไปมาทางได้มันทุกคน
นี่ไปขุด
ห่านห่านเพิ่นว่า ในบ่อนนี่ก็เคยเป็นอันสวนมักพริกเก่าของแม่สปูเนาะ
เอาสว่างมาเนาะ
เมื่อก่อนหาปลูกมักพริกใส่ในนี้ดกดกเนาะแม่ ก็มาเขียบใครนี่
คงเขียบบนปลูก
ก็มาเขียบบอนปลูกมักพริกจนใหญ่เนาะทุกคนตั้งแต่สมัยสปูก็ยังน้อยๆอยู่เลยเนาะ พาหาบอีกแล้วนี่ ปาดติโต ใหญ่อะไรเนาะจุดสำนิ้วก้อยทุกคนเอ้ยนี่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 เครือก้อยนี่ เป็นน้ำน้ำมันนี่เนาะ เฟื่องวางมัน อันนี้เป็นอันเตะเหิบนี่แม่นแล้วว่าแม่นี่พุดกอยฐานนี่ทุกคนเนาะ
บ้านกว้างนะ
เปิดเราบ้างกว้างๆเนาะ ได้กว้างทำได้ มีฮอต กิโลบ่ว่าพุดกิโลตื่น นี่ได้กิโลพร้อมเนาะทุกคนนี่ เอาก่อน เสียงหนู ขุดกอยก่อน เมื่อกี้นี่หาสปูพูดอีกอะซับถืออันนี้ไม่แต่หางใหม่แล้วทุกคนนะ มันอาจสิงัดขึ้นมาได้นะทุกคน มันมีน้ำตรงระวัง เออ ยังไม่ได้อยู่ ทุกคนซับสปูซับนี่เนาะหลักฐานเนาะ ซับกอยเลย นี่คูได้แล้วนี่ หัวมันใหญ่ไปได้เนาะนี่ผสมกับเครือเนาะ มีแต่หัวเก่า มาง่ายแงะกันเนาะ มันแงะยังไงเดี๋ยว แงะไปได้ บ่ แงะไปได้กะสิเอาเสียมซับเอาอีกเนาะ
ใหญ่ซื่อๆเนาะ
แงะแต่คือ ผสมกับเครือเนาะแม่ ให้แม่สปูแงะออกเนาะ ระวังอัน <laughs> กล้วยข้าวเจ้านะ หัวบ่ใหญ่เนาะผสมกับว่าเป็นเวิงวางเนาะ หัวเก่ามันหาใหญ่มันหากระถ่ายหัวเนาะ
มันหาจากหัว
มันหากระถ่ายหัวเนาะทุกคน
มันทำใหญ่เนาะ
หัวน้อยพ่อกระเทินก็ไม่ได้เอาเลยเนาะ เป็นยังไปละ ผสมกับเครือเนาะจนซ้ำนิ้วก้อยของ สปูเนาะ ถมต่อ นี่แหละไปห่วยก็เป็นอันนี้เลยเนาะ ยุงกะลาย ว้ามานลีเนาะทุกคนเครือบักใหญ่หัวบักใหญ่ ปลาทุสิหักไว้บ่อันนี้ หยุด <laughs> ปลาเกือบพาล่มปลาทุหนักอะไรเนาะประมาณ10 โลเนาะทุกคนความหนัก ทิ่มตรงนี้แหละ ปลาติโตเครือน้อยๆได้หัวบักใหญ่ มานอะไร แม่สปูคุดนี่หัวใหญ่สปูคุดหัวน้อยๆเนาะ ปาติโทนี่สมัยใหญ่แท้อันนี้ ปั้นกับอันหัวนี่ กอยก็ได้หัวบักใหญ่ๆหนึ่งเนาะ คืออันนี้น้องใหม่เนี่ย คือแบบนี้กับเอาไปปลูกไว้นะทุกคนซับให้มันเหลือหัวมันจังสีเนาะ ปลูกจ้ะ นี่ปลูกก็ปลูกลงไปเนาะปีหน้าก็มาขุดเอาได้เลยเนาะทุกคน บ่ได้ยากหยังปลูกกอยก็ได้ ปลูกบนหันเพิ่นว่า เพิ่นวางก็ลึบลงไปถม ปลูกกอยขุดกอยปลูกกอย เป็นพืชที่ปลูกง่ายเนาะ พืชล้มลุกว่าซั่น จักโลนะคะ
อ้าว
<laughs> ประมาณจักโลอันใหญ่ๆนี่จะย่อดู
ประมาณโลป่าย
ป้อโลไป โอ้สปูคิดว่า5 6 7 โลละเพิ่แม่สปูว่าโลไป ก็สิให้น้อยแท้ <laughs> แม่ค้าอันนี้ก็ให้น้อยเพิ่นอู้บ่ซื้อบ่ขายบ่ขายนี่ เต็มเต็มขู่ผู้ป้อเอาหัวเดียเต็มขู่หิวออกไปบัดนี้
มาได้เสียง
ออกเลยบ่บัดนี้ เอาล่ะทุกคนพอกัน EP หน้าเด้อพอกัน EP 2เนาะ ขอโตก่อนนะทุกคนเนาะ